เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเซิร์ฟ WarZ Krispy นะครับ ก็สมัครใหม่ได้รับ 1,500 GC 5,000 ดอลลาร์ครับ แล้วก็ตัวละครมาวินนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูของในร้านค้าดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูเซิร์ฟนะครับว่าเปิด มีเซิร์ฟอะไรให้เล่นบ้าง map อะไรให้เล่นบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามายิงบอสกันนะครับ ข้อดีของพรีเมียมก็มี F10 กด F10 ซื้อของได้นะครับใน map แล้วก็ ยิงกันไม่ตาย ครับ แล้วก็ของ drop ดีกว่าเซิร์ฟธรรมดา โอเคครับแต่เราไปยิงบอสกันเลย นี่นะครับยิงบอสก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปยิงบอสอีกตัวกันนะครับ เชิญรับชมเลย มาต่อด้วยวิธีการเสกรถนะครับ การเสกรถนี่ต้องใช้สายฟ้านะครับ สามารถหาซื้อได้ในร้านค้านะครับ ตรงช่องขายยานะครับ กด F10 ซื้อได้เลย จากนั้นเมื่อได้สายฟ้ามาแล้ว ให้เรากด Enter ครับ แล้วพิมพ์ทับ v spawn เลข 0 จะเป็นรถที่นั่ง 3 คนนะครับ รถบักกี้นะครับ แล้วก็เลข 1 จะเป็นรถถังครับ แล้วก็เลข 3 จะเป็นรถซอมบี้ killer นั่งได้ 2 คนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเสกให้ดูเลย